เอาอีกว่าประเทศไทย เอาอีกว่าเอาอีกว่าไทยสกลนครเอาอีกว่าไทยอุดร ประเทศมาเรื่อยๆเอาอีกว่า การปกครองกันไม่ได้เกี่ยวกฎหมายดอก หาลังเทีย หาลังเทือ บางอย่าง เรากำลังโน้ตไว้นะ ประชาชนอยู่ดีกินดี ไม่มีเรื่องไม่มีราว กฎหมายอะไรก็เขียนขึ้นมาได้หมด ไม่มีข้อโต้แย้ง หลังจากที่เราใช้ คนจนบัตรคนละครึ่ง เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ไอ้แม่ผู้ลางคนว่า กำไรงามอยู่มีอีกบ่ มีอีกบ่ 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 มีอีกบ่ประเทศไทย พระเจ้าถามมีอีกบ่ มีอีกบ่ครับ ฮะ มีอีกบ่ เอาไปร้อยหนึ่งสิ คนละครึ่งเอาเงินทอนเลยนะ สองร้อยห้าสิบเอาแปดสิบบาทกำไรอะไรครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เอาไปแต่แท่ง ผีเน่ากับโลงผุมวยคู่ไหน พระเจ้าเอื้อนผีเน่ากับโลงผุอย่าลืมนะครับด้า อย่ามั่วครับ ติเก้พ่อเฒ่าก็เล่นมวยอยู่ แม่เฒ่าก็ซื้อเลขเทละเสียวอยู่พระเจ้าเอื้อน เข้าใจไหม มาอยู่สกลนครใหม่ผู้ใดไม่รู้จักพระเจ้าหนูนะ เด้อ สอบไปสอบมาพากันตัวกันว่าพ่อใหญ่หนูนา เป็นพ่ออีอ๋อยสำเนียนบ่แม่นอีจำเนียนใช่วัน หมู่บักสักที่ว่าเฮ็ดงานงานงานแต่งงานพระขวัญมันน่ะเด้อ เด้อเอาดีๆเด้อ เด้อ อย่ามั่วนะครับเด้อ อย่ามั่วอย่ามั่วเรื่องเนี่ย เห็นไหมแซ่ไปอยู่แล้วเห็นไหมบริยานไม่ได้หรอก เห็นไหม รู้จักว่าล่ะ สมภารถึงใกล้วัดอ่ะ หากินเราใกล้เฮี้ยนบางคน เออย่ำเมียมาอยู่ย่ำผัวมาอยู่เขาเจ้าเอิ้นสมภารถึงใกล้วัด เด้อ อย่าลืมนะพ่อแม่พี่น้อง